สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช มีรายงานจากพรรคก้าวไกลถึงความคืบหน้าในการคัดเลือกบุคคลเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกล ว่าพรรคก้าวไกลมีความเห็นเสนอชื่อนายปดิพัทธ์ สันติภาดา สสพิษณุโลกในฐานะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเป็นประธานสภา โดยก่อนหน้านี้มีการเสนอ3คนได้แก่นายณัฐวุฒิบัวประทุมรองหัวหน้าพรรคนายธีรชัยพันธุมาศ สสกทมและนายปดิพัทธ์ ล่าสุดได้มีการเสนอชื่อนายปดิพัทธ์ขึ้นมาโดยคณะกรรมการบริหารพรรคไม่มีใครคัดค้านพรรคก้าวไกลจึงมีมติเสนอชื่อนายปดิพัทธ์เพื่อชิงตำแหน่งประธานสภา โดยในวันที่ 28 มิถุนายนนี้จะมีการหารือระหว่างแกนนำของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเพื่อหาข้อสรุปในการเสนอชื่อประธานสภาต่อไปโดยจะได้ข้อสรุปในวันดังกล่าวหลังจากนั้น 29 มิถุนายนจะมีการเสนอชื่อในที่ประชุม 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลและจะมีการแถลงข่าวในวันนั้น สำหรับนายปดิพัทธ์ สันติภาดาหรือหมออ๋องเกิดวันที่ 15 ตุลาคม 2524 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนพิษณุโลกวิทยาคมและเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีจากคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นหมออ๋องได้เริ่มทำงานเป็นสัตวแพทย์ปฏิบัติการอยู่ 2 ปีรวมถึงการทำงานด้านพัฒนาเยาวชนและแก้ไขปัญหาสังคม ในสมาคมนักศึกษาคริสเตียนไทยระหว่างปี 2548 ถึงปี 2561 โดยในการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 นายปดิพัทธ์ สันติภาดา ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งสสเขต 1 พิษณุโลกโดยมีคู่แข่งคนสำคัญคือนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมจากพรรคประชาธิปัตย์และอดีตสส3สมัยในขณะนั้นโดยนายปดิพัทธ์ได้รับคะแนนเสียง 35,579 คะแนนคว้าอันดับหนึ่ง โดยมีคะแนนทิ้งห่างจากนายแพทย์วรงค์ซึ่งได้คะแนน 18,613 คะแนน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ